ไม่แพ้หรืออยู่ในสภาพดีให้กับน้องๆ เพื่อเป็นทุนทรัพย์แล้วก็ เพื่อทางด้านการศึกษาและการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน
เช้าถึงเย็นเป็นต้องออนแชทตลอดอาฮะ ทักเข้ามาก็แวบไป เอ๊ะยังไงอันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็มาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
ไปเดิน เดิน
そんなんじゃない、こんなんじゃない。でも君のときめき引力に多分もう逃れられない。知りたいな君のこと。メールの返事では甘く。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนัทวุฒิเพชรพงศ์ครับ
ค่ะ ดิฉันปริศนาสถิตรุจิกานนท์ค่ะ
เป็นพละศึกษาครับ
เอกนันทนาการค่ะมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์โรจน์ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ก็วันนี้ได้โอกาสดีครับมาจัดรายการที่
เรื่องเล่าพฤหัสนี้ค่ะ
ครับแต่
何か向こうの水槽、君は僕を悩ませて思わせぶりな視線刺さる角度、ゆらゆら揺れて触れてもうドキドキさせないで。好きと言ったら君はなんて言うのかな。
มีลูกคนพอดี ค่ายอาสานี้นะครับ
พิเศษนะคะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
ดีกรีถึงเหรียญทองซีเกมเขาบอกว่าในอนาคตไม่แน่จะไปแข่งที่
โอลิมปิกที่จีนนะคะ
โอลิมปิกด้วย
เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
น้องจ้าเอ๋ครับ น้องจ้าเอ๋ครับคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ทางบ้านเดี๋ยวทักทายคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา มาเบิ่งนะจ้าลูกหลานเป็นทีมชาติไทยจ้า
คุณเอ๋เป็นนักกีฬาแชร์บอลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่นมานานหรือยังคะติดทีมชาติมานานเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุ 15 ปีค่ะก็
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ ติดมาเป็น10 ปี เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ดีใจที่จะได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสเท่าไหร่กัน
ครับสุดท้ายนี้ครับขอให้น้องเจ๊เอ๋เนี่ยฝากถึงคุณผู้ฟังผู้ชมทางบ้าน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนิสิตแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ เข้าร่วมโครงการค่ายอาสาพัฒนาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ช่วงเชิญร่วมโครงการบริจาคสิ่งของไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่ไม่ใช้แล้วเสื้อผ้าที่ยังพอมีอยู่ก็ให้น้องๆได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ครับรายการของเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปพักชมโฆษณาก่อน
ใช่แล้วค่ะ แล้วรายการต่อไปนะคะ
พบกับรายการต่อไป
เป็นรายการที่ถือได้ว่าติดยอดท็อปฮิตของช่องเราเลยทีเดียวนะคะ
สิ้นปีนี้เขาบอกว่ารายการนี้มีเซอร์ไพรส์
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันในสังคมมีผู้ด้อยโอกาสมากมาย ยังรอคอยความช่วยเหลือจากผู้ที่พร้อมทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ แต่ยังมีบุคคลหนึ่งที่มองเห็นความสำคัญและพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับคนกลุ่มนั้น
การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ เยาวชนทั้งหลาย แต่ที่ขาดไม่ได้สำหรับเด็กไทยก็คือสื่อการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจึงอยาก เชิญชวนนิสิตนักศึกษาทั้งหลายให้มาเข้าร่วมโครงการ ค่ายอาสาพัฒนา ส่วนประชาชนทั่วไปที่สนใจ ก็สามารถร่วมบริจาคได้ ร่วมบริจาค เงินสิ่งของและอุปกรณ์ทั่วไป ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ต่อไปนี้ ส่วนเงินที่จะบริจาคก็สามารถที่จะ บริจาคเข้ามาที่หมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจึงอยากขอขอบคุณประชาชนและนิสิตนักศึกษาทั้งหลาย ที่ได้ร่วม ใจบุญสุนทานในการทำบุญครั้งนี้ แล้วเจอกัน
ดาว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  ดาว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 ค้างฟ้าสวัสดีครับผมแชมป์ครับ
สวัสดีค่ะและดิฉันเปล่าค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับ
เห็นได้จะผู้ชายเลย
พบกันอีกครั้งนะครับในรายการดาวค้างฟ้า รายการบันเทิงแบบใหม่ที่นำทุกท่านเนี่ยเจาะลึกเข้าไปในดาราท่านชื่นชอบครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแรกเรื่องอะไรหรอเรื่องอะไรคะแชมป์
เรื่องแรกที่เราจะเสนอครับคือเรื่องเจ้าบ่าวแดนใจสั่น
และเจ้าสาวคอย
ข่าวโดนใจ ละครที่เราจะพูดถึงคือละครเรื่องอะไรครับคุณต่อ
ค่ะละครเรื่อง
ปีแก้วนางทอง
ผู้ชายคนแรกเลย
ฉากอะไรครับคุณต่อ
ค่ะเป็นฉากที่ว่าแดนเข้าแดนหอมกับพลอยชินจังทำให้แดนถึงกับใจสั่น สาวตัวขาวตัวอย่างพลอยชินจัง
มือสั่นหมดเลยจับไม่
ใช่ครับเลโซน่าข่าวโดนใจ
เนียนไม่ธรรมชาติ
ครับและสกู๊ปต่อไปที่เราจะเสนอสกู๊ปพิเศษวันนี้คือสกู๊ปอะไรครับคุณต่อ
ค่ะสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะคะก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์ท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ใจบุญมากเข้าร่วมการบริจาคสิ่งของให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาส
และหม่อมราชวงศ์คนเรื่องใคร
นะคะ รายการของเราได้เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มีหม่อมราชวงศ์
และ
เด็กอุปการะอาค่ะได้มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะ
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเสียงปรบมือต้อนรับหม่อมราชวงศ์เอี่ยมนักตึงด้วยค่ะ โอ้ยนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
โคตรยาว ดูเด็กอุปการะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยเรียกเป็นทาสแล้วเนี่ย
ตอนแรกซื้อไปนะโง่จังเลย
ก็สวัสดีหม่อมราชวงศ์นะครับน้องตึงเนินครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาว
ค่ะ
ฟ้านะครับครับก็เราจะมาสัมภาษณ์ถึง
เกลียดรายการนี้วะ
ความรู้สึกที่หม่อมราชวงศ์เนี่ยได้ไปทำมา
ใส่เสื้อดำ
ได้บริจาคเงินที่ไหนมา
ใส่เสื้อดำไม่ต้องเป็นตัวเอง
บ้านนาห้วยนะครับอำเภอบางพลี ที่จังหวัด
บริจาคครับแล้วหม่อมราชวงศ์เนี่ยได้ไปทำกิจกรรมนี้กับร่วมกับนิสิตที่ไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อเป็นนิสิตจากนันทนาการครับคณะศึกษาคณะศึกษา มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั่นเองครับ
ค่ะมาทางฝั่งของดิฉันบ้างดีกว่านะคะคุณแชมป์
ครับ
ก็ไม่ทราบว่าน้องคนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยคนรู้ หม่อมราชวงศ์เลี้ยงเด็กยังไงอะโง่ปัญญาอ่อน
แล้วค่ะแปดขวบนั่นเอง
ง่ายคำเดียวจบได้ไหม
ไอ มาก
ดีใจมากน้องโอ้ยดีใจมากที่ได้มาอยู่กับหม่อมราชวงศ์เหี่ยวนะ
เดี๋ยวมันยิ่งออกมาข้างหน้า
แล้วหม่อมราชวงศ์เหี่ยวจะพูดถึงโครงการนี้บ้างครับว่า ไปทำอะไรมาบ้าง
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ เราไปช่วยเหลือ
ก็เหลือ
โรงเรียน
เหลือ
จะดีเหรอ
ไปเดินสะดวกแล้ว
อะไรพูดธรรมดาดีกว่านะ
ครับ
ก็ไปช่วยเหลือโรงเรียนบ้านนาห้วยนะครับ ซึ่งขาดอุปกรณ์สื่อการเรียนต่างๆ
คุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ
เรโซนา
นึกไม่ออก
ขาวโดนใจ
เนียนเป็นธรรมชาติ
จูหมู
ดีแค่
ยามาฮ่าแต่แค่แต่เสือดำ
ยังไงแต่เสือดำ
ว้าว ว้าวแก้ไอว้าวว้าวแก้ไอ น้ำผลไม้แท้ตามารี
ที่ชาวเกาะ
ลำระบำชาว
เฮ้ยมีคู่เลย
ใส่น้ำหลังไหลใส่น้ำหลังไหลไม่ต้องหาใส่ขึ้น และ
ขอขอบคุณนะที่แต่งหน้าจากปริศนา
เสื้อผ้าสวยๆจากพิธีกรจากห้องเสื้อหน้าพวงครับ
และเครื่องประดับจากใช่ชูรี ค่ะ
เจอชื่อห้องเสื้อมันเขียนนี้ด้วย
ค่ะอ๋อจบการ ดิฉันจะขอจบการอะไร
เฮ้ย
จบรายการพร้อมกับดิฉันและคุณชาขอจบรายการพร้อมกับ หม่อมราชวงศ์และน้องตึงหนึ่ง
พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา 9:30 น.ในรายการดาว
ค้าง
ฟ้าสวัสดีจ้า ดาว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 
恋なんじゃない恋なんじゃない期待とファンがひとまとめ君への恋は膨らむばかりで
เตอร์ค่ายอาสาพัฒนาเพื่อน้องนะคะ ค่ายอาสาของเรานะคะ จะไปจัดณโรงเรียนบ้านนาห้วยอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็ขอเรียนเชิญผู้สนใจเข้าร่วมโครงการหรือร่วมบริจาคนะคะ เงินสิ่งของหรืออุปกรณ์นะคะ เพื่อนำไปพัฒนาโรงเรียนพัฒนาห้องสมุด เราจะนำไปสร้างสนามเด็กเล่นสร้างสนามกีฬา และนำไปจัดกิจกรรมให้กับน้องผู้ด้อยโอกาสค่ะ สนใจติดต่อเพิ่มเติมนะคะ ก็ถ้าเป็นตามโปสเตอร์ก็จะเป็นพี่หยุดนะคะ 084 095 1203 พี่โคบาล 080 818 8216 นะคะ ก็ผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นนิสิตชั้นปีที่ 2 คณะพลศึกษา เอกนันทนาการมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
君ラキラ見せて触れてもうドキドキさせないで好きと言ったら君はなんて言うのかな。